นี้ว่าขาดตรงไหนบกพร่องตรงไหน สิ่งที่จะตอบแทนคือการกระทำการกระทำที่ถูกต้องก็คือทำในพระพุทธศาสนาเนี่ยแหละ ขาดตรงไหนอะครับ ขาดตรงไหน ผู้ให้ข้าวเชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้ผ้าเชื่อว่าให้วรรณะ เคยนึกถึงไหม ถ้าผิวพรรณไม่ดีก็ให้ผ้า ถวายผ้าตรงผ้าไตรผ้าภิกษุองค์สงฆ์ สามเณร ผู้ที่ มี ความเจ็บไข้อ่อนๆแอดๆก็เอาถวาย ยา หลวงปู่หลวงตาไหนเพิ่นฉันยาอะไรก็ถวายไป ผู้ให้ข้าวเชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้ผ้าเชื่อว่าให้วรรณะ ผู้ให้ยาเชื่อว่าให้ความสุข ผู้ให้ของดีย่อมได้ของดีใครอยากจะทานของดีดูไหม ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ มันให้ไม่ได้นะของดีสำหรับเรา ของที่เราพอใจมันก็ให้ไม่ได้ มันถึงไม่ได้ของที่ ดีของที่พอใจ มันไม่มีการให้ทาน เข้าใจไหม ของดีสำหรับเรามันไม่มีใครจะกล้าให้ทาน ของพอใจสำหรับเรามันไม่มีใครกล้าให้ทาน ถ้าไม่มีศรัทธาตัวข้างในตัวสัจจะ ที่จะทำให้เราเสียสละไปได้ โอ้ยากนะ ผู้ให้ฐานะอันประเสริฐย่อมเข้าถึงฐานะอันประเสริฐ ยาก เราถึงบอกว่าคนนี้มันประเสริฐไปไม่ได้ไม่กล้า เข้าใจไหม ให้ทานยาก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตชาติ ให้ทานข้าว พวกเราเอาโภชนะอาหารมา มันก็ ให้หนทางผู้มีพลังไม่ต้องมาอายุวัณโณสุขังพลัง เข้าใจไหม ซ่อมแซมตัวเองที่ผิวพรรณไม่ดีเอาถวายทานผ้าตรงผ้าไตรไปเรื่อยๆเรื่อยๆงานของครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่น ทรงอัดทรงทำอย่างหลวงปู่คำบอกอย่างนี้อ่ะ ถวายสักไตรหนึ่งนี่ก็โอ้โห ผิวพรรณชาติหน้าเป็นทอง